คนที่สองค่ะ
ชื่ออะไรดังๆเลยลูก
ชื่อรามเกียรติก้อนแก้ว
รามเกียรติ
รามเกียรติครับก้อนแก้ว
รามเกียรติ
ครับผม ก้อนแก้วครับ
ต้องการอะไรจ๊ะ
จะขอมา สื่อถึงภรรยาที่เสียชีวิตไปนะครับ
ถามเรื่องภรรยาที่เสียชีวิตไปชื่อนางฉลวยหรือเปล่า
นางฉลวยครับ
นางฉลวยคชสาร
นาม คชสารครับ
ท่านเทวดานางฉลวยคชสาร ตายไปตอนอายุ51ปีหรือเปล่า
ครับผม
ตายไปแล้วกี่ปี
สามนะ
3 ปี
ครับผม
ท่านเทวดา นางฉลวยคชสาร ได้ตายจากโลกนี้ไปตอนอายุ51ปี ตายไปแล้ว3ปี ตอนนี้อยู่ดีอยู่ร้ายอย่างไรบ้าง
ชื่อฉลวยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนอ
51ปี
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
3ปี
ตายด้วยโรคอะไรแน่
มะเร็งในกระดูก
ทำบุญบ้างไหมเล่าหนา
ตามโอกาส
ทำอาชีพอะไรเล่าครา
ทำที่อะไรจ๊ะ
ผมหรือคนเสียชีวิตครับ
คนเสียชีวิต
เป็นพนักงานโรงงานครับ
แฟนเธอ เป็นพนักงานโรงงานเหรอ
ครับผม
เป็นพนักงานโรงงาน
พนักงานโรงงาน NEP นะครับ
ทำบุญก็ตามเทศกาลใช่ไหมล่ะ
ผมก็มีโอกาสก็
ไม่เอาพูดถึงคนตาย
โอ้ครับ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 ผม
ยังไม่ไปไหนท่านเอ๋ย ยังร่ำไห้เลยนั่นแหละนะ อยู่ในบ้านนั่นแหละครับใจนั่นหนายังทุกข์อยู่นั่นแหละ
ตายในบ้านเปล่า
ครับ
ก็อยู่ในบ้าน ไม่ไปไหน จะทำยังไงได้บ้างเพื่อจะปลดปล่อยนางฉลวยให้ไปเกิดอยากให้ไปเกิด
ก่อนตายได้ล่ำลากันหรือเปล่าคาใจกันหรือเปล่าเล่าหนา ได้บอกกล่าวลาหรือเปล่าคราขอโทษขอขมากันหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ขอขมาครับตอนเขาจะเสียชีวิตเขา ป่วยหนักมากครับทีนี้ จะ เขาเรียกอะไรปวดทรมานทีนี้ผม หมอเขาแนะนำให้ ใช้ มอร์ฟีนนะผมคนดูแลก่อนที่จะตาย ทีนี้หมอบอกว่าให้กินมอร์ฟีนชนิดเม็ดก่อนถ้ามอร์ฟีนชนิดเม็ดชนิดน้ำก่อนถ้าเอาไม่อยู่ถ้าไม่หายปวดเขาก็ให้กินชนิดเม็ดต่อ ทีนี้เขาบอกว่ารอสักพักถ้าเขาไม่หายปวดแบบอะไรเงี้ย หมอแนะนำมาบอกว่าให้กินยานอนหลับ ผมก็เลยให้เขากินยานอนหลับที่นี่เขาก็ไ
สรุปแล้วนางฉลวยก็
ม่ฟื้นเลยครับ
ด้วยเจตนาของสามีอยากให้กินยาแก้ปวดหรือแก้อะไร
หมอเขาแนะนำมาครับ
หมอแนะนำมา
จากโรงพยาบาลครับ ไปหมอนัดนะครับทีนี้หมอ
เข้าใจเป็นยาอะไรที่หมอบอก
เป็นมอร์ฟีนครับ
มอร์ฟีนแก้ปวดครับ
แก้ปวด
ครับมอร์ฟีนแก้ปวด
กินแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยเอายานอนหลับให้ภรรยากินแล้วก็หลับไปเลย
หลับไปเลย
ครับแล้วเขาก็หลับ ไปเลยครับนี่
หลับไม่ฟื้นเลย
ครับ
นั่นแหละท่านเอ๋ยนางเลยนั่นแหละนะเศร้าส้อยร้องไห้ตลอดเวลาเพราะเสียใจหนานั่นแหละ
ทำตามหมอใช่ไหมไม่ได้มีเจตนาไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นยาที่จะทำให้หลับยาวนานหรือว่ารู้มาบ้าง
เข้าใจครับหลวงพ่อที่นี่ ทำตามคุณหมอเขาสั่งมาแนะนำมานะครับ
ไม่แต่หมอเขาบอกเกินมาบอกว่าเนี่ยยานอนหลับไม่ฟื้นนะ
เขาบอกว่าให้ถ้าเขาปวดแบบทรมานอะไรเงี้ย ให้กินยามอร์ฟีนที่ให้หมอให้มาเป็นชนิดน้ำก่อน สักพักแล้วเขาก็ให้ถ้าไม่เอาแบบไม่หายปวดเนี่ยถ้าเขาไม่หายปวดก็ให้กินชนิดเม็ด
ซึ่งก็รู้ว่าความหมายว่ากินชนิดนี้ก็คือจะต้องหลับยาวนานไปเลยใช่ไหม
ทีนี้หมอเขาบอกว่าเขาดูอาการแล้วบอกว่าเขาคงจะอยู่ได้ไม่เกินอาทิตย์อย่างนี้นะครับ
หมอก็
ทีนี้หมอเขาบอกว่าให้ผมน่ะทำใจแล้วก็ จะให้เขาตายโรงพยาบาลหรือให้ไปตายที่บ้านเขาว่างั้น ผมก็เลยตัดสินใจว่า ให้ยังไงเขาจะตายเสียชีวิตอย่างเงี้ยผมขอให้ไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าช่วง ผมจะได้ดูเขาช่วง
เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือรู้ว่าเนี่ยยาเนี่ย
สุดท้าย
ถ้าให้กินตามที่หมอบอกเนี่ย ภรรยาต้องจากโลกนี้ไป
ครับและสังขารเขาไม่ไหวแล้วก็กระดูกเขาขาดนะครับแขนเกินว่าลงอะไร
คือเข้าใจว่าเขาทรมานเราสงสารเขา
ครับ
ใช่ไหมไม่อยากให้เขาแบบว่าต้องทุกข์ยากไปอีกแล้ว
ครับครับกระดูกไปหมดขาจะบาดสองข้างเลยครับแล้วก็หัวไหล่แขนขาหมด
เอาเป็นว่า ภรรยาเข้าใจบ้างหรือเปล่าท่านเทวดา
น้อยใจเสียใจท่านเอ๋ยที่เลยทำได้นั่นแหละนะก่อนจะตายไม่ได้สั่งลาทุกข์ใจหนาทรมานนั่นแหละ
พูดกันดีๆก็อาจจะได้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยก่อนตายเลยก่อนจะพูดนั่นหนาว่าเราบุญน้อยกันแค่นี้คราทำใจหนาให้สบายนั่นแหละนึกถึงพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้นึกถึงใจความดีนั่นแหละหนาเราต้องจากกันแล้วแหละคราถ้าพูดอย่างนี้หนาพอเข้าใจ
เอาแบบ ไม่บอกไม่กล่าวเลย ให้ยาไป คนไปก็รู้สึกโอ้ ทำไม พูดกันดีๆก็ได้อาจจะยอมรับได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแต่นี่ไม่บอกเลยนั่นแหละนะไม่กล่าวขานอะไรเลยครับเหมือนตัดทอนหนาให้จากไป
สำนึกผิดหรือยัง สำนึกผิดแล้ว
ครับ
คิดไม่ถึงคาดไม่ถึง
ครับ
คุณจะบอกกันเลยมันต้องยอมรับตอนจริงแล้วเมียจ๋า ว่า สามีพี่ก็รักน้องมากแต่น้องอย่าทรมานเลย
นางบอกไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้
น้อง
แค่บอกไซดีๆนั่นแหละนะเราถึงกาลแล้วคราจะจากหนาแล บุญเราน้อยแค่นี้ทำใจดีๆนั่นหนานึกถึงความดีที่ทำมานึกถึงพระหนาก็ได้แล
ใช่ไปปลอบกันไปพูดกันให้มันสุขใจพี่รักน้อง น้องไม่ต้องห่วงนึกถึงความดีไป อันนี้แบบว่าปล่อยกินยาแล้วก็ไปแอบดู
ผม ผม ไม่หรอกก่อนจอดที่มาถึงช่วงนี้นะผมเคยพาไปรักษา ก็ <laughs> หลายที่ และทีนี้จะมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาไม่ได้กินอาหารมาหลายวันเลย3-4 วัน ทีนี้เขาแนะนำมีคนแนะนำว่าลองให้ ไปหาหลวงปู่ที่จังหวัดตราด ผมก็พาไปแบบเขาไม่ได้สติเขาไม่มีสติเลย ทีนี้พอไปถึงที่วัดหลวงพ่อท่าน จะช่วยทำนู่นทำนี่ให้เขาก็ดีขึ้นเขาตอนแรก ไปขออยู่3 วันที่นี้ มันมีเหตุเลยต้องกลับมาก่อนทีนี้ ภายใน2 วันเขาดีขึ้นครับเขารู้สึกสติทุกอย่างทีนี้เขาเลยกลับ มาบ้านทีนี้มาบ้านมานั่งสวดมนต์ในห้องพักเนี่ยเหมือนกับเขากลัวเขาผวาแบบเขามองอะไรเห็นเหมือนก็เห็นอะไรผมก็เลยบอกว่า เอางี้ไหม กลับไปหาหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งไปเราไปอยู่ที่วัดไปช่วยหลวงปู่ท่าน สร้างอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้อยู่ที่วัด เขาก็เลยไปทีนี้น้องมีน้องอยู่พัทยา เขาพอโทรไปหาเขาบอกว่า จะกลับไปหาหลวงปู่ที่วัด ท่านน้องเขาเลยส่งรถมารับทันทีเลยเขาไม่ต้องอะไรครับนี่แหละอยากให้ไป พอกลับไป ที่จังหวัดตราดไปวัด หลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง เขาก็ ท่านก็ให้ปฏิบัติทำอะไรเงี้ยแบบหลายอย่างเขาดีขึ้นครับที่นี่เขามีสติแล้วมีแม่ชีที่วัดเขาช่วยด้วยอะไรหลายๆคนเนี่ยครับ ช่วยแล้วก็สุขภาพดีขึ้นเขาอยู่ได้มาอีกหลายปีครับ แข็งแรงขึ้นมาอีกหลายปี พอได้
เข้าใจแหละ
ครับ
ว่ามันดีขึ้นเหมือนกันแต่ว่าไอ้ยาสุดท้ายต่างคนก็ต่างรู้แล้วว่า มันอาการมันล่อแร่มันไม่ดีแล้วใช่ไหม
กระดูกไปหมดแล้วครับทั้งขาทั้ง
ก็นั่นแหละถึงช่วงนั้นน่ะ
หัวไหล่ไปหมด จับอะไรก็ไม่ได้ครับหลวงพ่อครับ
ไม่เข้าใจไอ้ป่วยไม่เรื่องสนใจแล้วเพราะมันไปจุดนั้นแล้ว
ครับ
แต่มันสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้เขาก็รู้เราก็ควรจะพูดกับเขาดีๆ
ครับแต่ไม่ได้บอกนี่นะ
ถึงช่วงหน้าถึงปลอบใจกันน่ะ
ผมนี่แหละพลาดตรงที่ไม่ได้บอกกล่าวนี่แหละครับ
ท่านเทวดา พลาดพลั้งเผลอไผลไปแล้ว ภรรยานางฉลวย เข้าใจสามีหรือเปล่าว่าเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ไม่สามารถจะควบคุมสติได้ไม่รู้จะทำตัวยังไง ไม่ได้ใจดำไม่ได้ใจดำกับเมียใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นคนที่ พยายามช่วยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ปัญญาแล้วก็
ครับ
ความตื่นเต้นรวมกระทั่งถึงความ อะไรอ่ะความตระหนก ความ ตกใจความวิตกกังวลมากมายขาดสติไปเลย สุดท้ายก็เลยให้กินยาไปนางฉลวยก็เลยไปโดยที่ ถ้าจะพูดสักคำว่า ชาติหน้าอะไรก็ว่ากันไป
แบบ แบบไม่อยากให้เขาทรมานมากนะครับหลวงพ่อ
ก็พูดกันดีๆก็ได้นี่เข้าใจเปล่า
ครับ
เขาอยากฟังท่านเอ๋ยครั้งสุดท้ายเลยนั่นแหละหนาอยากฟังจากปากนั่นแหละคราจะเอ่ยอะไรหนากับเขาแล
ใช่ พูดคำเดียวก็ได้
อ๋อผมใช่ไหมครับ ผมจะ ขออนุญาตครับ
บางทีผู้หญิงบางคนแบบว่าแค่ได้ยินคำว่าพี่รักน้องนะ ตายก็ได้วะบ๊ายบาย สบายใจแสดง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ผม พี่ขอโทษที่
สรุปว่ารักเขาจริงหรือเปล่าพูดจริงๆเลย
ไม่ได้ตั้งใจขอโทษด้วย
ไม่เดี๋ยวก่อนรักเขาจริงหรือเปล่า
ครับ
ซื่อสัตย์กับเขาเปล่า
ครับสงสารครับ
สงสารด้วยครับ
ไม่มีอะไรแบบซ่อนเร้นในใจใช่ไหม
ไม่มีครับ
ต้องการ
ถ้าผม
จะช่วยเขาทุกอย่างใช่ไหม
เป็นคนอย่างนั้นผม ไม่เหลือ
น้องต้องเข้าใจพี่พี่ก็ไม่ได้ฉลาดนักหนา
หมด เงินก็หมดที่บ้านที่นาก็ขาย มารักษา
เอาเป็นว่าตลอดเวลานี้ซื่อสัตย์กับเขาตลอดหรือเปล่า
ก็ตลอด
รักษาดูแลเขาตลอดหรือเปล่า
พาครับพาให้เขาสวดมนต์ปฏิบัติ
ทุกวิถีทางหรือเปล่า
ก็หลายอย่างครับหลายก็อาจจะไม่
ฉลวยต้องเข้าใจสามีหน่อยสามีไม่ได้จบด็อกเตอร์มานะ
ทาง แล้วก็พยายามทำบุญสร้างกุศลเวลาไปตรงนั้นตรงนี้
เพราะฉะนั้น อาจจะทึ่งมึนงงทำไงดีแล้วก็
ช่วย
ตลอดเวลาท่านเอ๋ยเข้าใจเลยนั่นแหละหนาแต่ก่อนจะสิ้นใจสิคาพี่นั่นหนาไม่น่าทำแบบนี้เลย
คำเดียวก็ยังได้ก็ยังดี
ใช่แล้วพี่
สารภาพไปเลยฉลวย
พี่ขอโทษ จะ ให้พี่ ชดใช้ทดแทนยังไงขอให้บอกกล่าวที่จะ ทำให้ มีความสุขยิ่งขึ้นพ้นจากทุกข์ ขอให้น้อง ช่วยบอกกล่าวกับหลวงพ่อหรือพี่ก็ได้ ขอให้รับทราบและจะทำตามให้
จำไว้นะ บางทีเรามีคนที่เขารักเรามากและเราก็รักเขามาก
ครับ
ข้าวของหรือทุกคนเนี่ยเขาก็เตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่สิ่งที่เขาอยากจะได้วาระสุดท้ายเนี่ย คือคำพูด ความจริงใจการแสดงออก เข้าใจป่ะเขาก็ต้องยอมรับ ว่าโอเคชะตาชีวิตมันก็ต้องอย่างนี้แหละ แต่ให้รับรู้ว่า พี่ซื่อสัตย์พี่จริงใจพี่สุดความสามารถแล้ว พี่ไม่ได้มี อคติใดๆทั้งสิ้น ถ้าพูดไปนะขอให้น้องเข้าใจ ขอให้น้อง เห็นใจพี่ด้วย พี่สุดความสามารถแล้วนี่ไม่ใช่หนังไทยนะนี่หนังจริงนะเว้ยเข้าใจป่ะ เอาใช่ป่ะ
ครับ
แล้วถ้าเผื่อเป็นงั้นก็ชาติหน้าฉันใดขอให้เราหมดกรรมแล้วก็ได้อยู่กันแบบ ผาสุกร่มเย็นยาวนาน มันก็ยังเป็นความหวังสำหรับดวงจิตดวงสุดท้ายใช่ไหม คือพูดง่ายจากคำพูดเนี่ยแสดงว่าพี่ยังรักน้องอยู่
ก็พยายามไปทำบุญ
ยังรัก มีความห่วงใยบ้าง แล้วทำให้จิตเราสงบหลวงตา
ก็นี่แหละมนุษย์อะถ้ามันผูกพันกันมันก็ต้องแสดงความห่วงใยกันน้ำใจถึงจะอยู่ต่างแดนอยู่ต่างภพอยู่ต่างภูมิใช่ไหม ก็ยังส่งความปรารถนาดีถึงกันได้ มันก็จะเป็นความสุขไง คนนี้เนี่ยเขาจริงใจกับฉัน เขาก็ยังแบบว่ายังมีความภาคภูมิใจไง ไม่ใช่เฮ้ย เขาปล่อยฉันตามลำพังไปสู้กับ ชะตาชีวิต ไม่รู้ ร้อนรู้หนาวไม่ได้เห็นอกเห็นใจกันมนุษย์เนี่ยมันต้องเห็นใจกัน อ้าวฉลวย เข้าใจสามีใช่ไหมอยู่กันมานาน สามีพูดไม่เก่งใช่ไหม ต้องไปฝึกหน่อยจิตใจเขาจิตใจเรา
ลูกแค่อยากได้ยินครั้งสุดท้ายที่ลูกจะตาย ลูกอยากได้ยินจากปากเขาแค่
แค่อยากได้ยินครั้งสุดท้าย
ใช่
นั้น
ที่จะไปครับ
เนี่ยเป็นเราก็อยากได้ยินไงคนที่เรารักใช่ป่ะ ฉันรักเธอมาก เธอเป็นคนเดียวใช่ไหม ฉัน คิดถึงเธอตลอดเวลามากูตายได้แล้ว หรือเปล่าป่ะ พูดก็ไม่พูด ปล่อยกูไปคนเดียวตายเลย
ไม่มีโอกาสได้พูดด้วย
ใจอยู่คนเดียว
มันว้าเหวเข้าใจเปล่ายามสุดท้าย
ยังพูดไม่เป็นอีกหรอ
พี่ต้องพูดตอนนี้เลย
ยังพูดไม่เป็นเลย
พี่พูดเลย
มันก็ไปไม่เป็นอยู่ดีใช่ไหมแต่ต้องจำไว้ถึงสุดท้ายแล้วก็ต้องไปพูดกับเขาอ่ะ
พูดเลยค่ะไม่ต้องอาย
เอาจับมือฉลวยหน่อยสิ
พี่รักน้องนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างหากพี่พลาดพลั้งไปพี่ขอโทษขออภัย ก็ขอให้ สลวยจงโปรดยกโทษงดโทษให้แก่พี่ด้วยและพี่รัก ตลอดเวลา
เขาเรียกว่าคือ
เวลาจะทำสร้างบุญสร้างกุศลให้ตลอดเวลา
เพียงคำเดียวเปล่าวะ
ไม่เคยลืม
ไอ้นี่ก็แบบไหนรู้จักนี้ป่ะ
ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวลูกเดี๋ยว จะดูให้ดี
อ๋อมันเพลงดังด้วยเพลงนี้เคยไปอ่านไปหาฟังดูใช่ป่ะ
พี่ดูแลตัวเองนะ
เพียงคำเดียวมันมีค่าเข้าใจเปล่ามันมีราคามาก
เดี๋ยว
ฝากลูกด้วยนะ อย่าทิ้งเขานะ ถ้าวันนั้น พี่พูดกับน้องแบบนี้ น้องคงไม่ทุกข์ขนาดนี้
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
พี่ดูแลตัวเองนะ
เห็นไหมฉลวยยังห่วงพี่เลย ขนาดเจ็บป่วยขนาดนี้
เดี๋ยวดูลูกให้
ต้องพูดบุญแล้ว น้องต้องไปแล้ว ให้ทำทางของน้องแล้ว
ฉลวยตั้งใจฟังให้ดีนะ
เดี๋ยวจะดู
รามเกียรติ รามเกียรติ
ครับ
พี่ ที่รักของเธอเนี่ยเขาก็จริงใจกับเธอมาตลอดไม่ใช่เหรอจากการกระทำใช่ไหม เขาเป็นคนพูดไม่เก่งใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตใจดีแล้วก็การแสดงออกเป็นที่ยอมรับได้ว่าเขาจริงใจกับเธอ เพราะฉะนั้นเธอก็คงไม่โกรธไม่เกลียดเขาใช่ไหม
ลูกกอด
และไม่ต้องเสียใจกับเขาใช่ไหม
อ่า
ลูกกอดเขาได้ไหมคะ
ต่อได้เลย ขอให้เธอทั้งคู่ อย่าได้ทุกข์ทรมานอีกเลย อธิษฐานไปเลยชาติหน้าฉันใดเกิดมาไปบวชเลย แล้วไม่ต้องมีคู่อีกจะได้ไม่ต้องร้องไห้ ใช่ป่าวะ ถูกไม่ถูก ไม่มันต้องร้องอย่างนี้ทุกชาติไงมันไปบวชเลย คือเรามองไปอีกช็อตหนึ่งเลยไงเข้าใจป่ะ ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีความผิดต่อกันแล้วมีความรักที่บริสุทธิ์ต่อกัน มีเจตนาที่ดีต่อกัน
เดี๋ยวพี่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้
ฉลวยก็ต้องเข้าใจว่า
อย่าร้องไห้นะ
รามเกียรติเขามาที่นี่เพราะฉลวย เขาถือว่าฉลวยคือ
ขอบคุณนะที่ดูแลน้อง
คนที่อยู่ในใจเขา
จ้ะ
หนูต้องไปแล้ว
จะพี่จะสร้างบุญสร้างกุศลจะให้
ปลอบใจ
นะ อยู่
ความรักมัน
นะ
เข้าใจความอะไรอาวรณ์นี่นะ
นะ
ความห่วงนี่นะมันเหมือนมีดบาดหัวใจ
เดี๋ยวเป็นพลังสามกุศลให้นะลูกจะดูให้
รุนแรงมากทรมานเหลือเกิน
พี่ขอโทษขออภัยนะ ถึงอย่างก็ ที่ล่วงเกินกันมาก็ขอโทษขออภัย พี่ก็ยกโทษให้
อ้าวเดี๋ยวเขาจะบวชให้แล้ว
จ้ะ
ถือว่าฉลวยเป็นคนมี บุญมีกุศลแล้วเป็นคนสำคัญแล้ว หมดเวรหมดกรรมแล้วเดี๋ยวอธิษฐานให้ไม่ต้องเจ็บป่วยอีกแล้ว ขอให้ บุญใดที่หลวงพ่อทำมาบารมีที่สร้างมาให้ฉลวยได้บุญด้วยหายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน หายโศกหายเศร้าเกิดชาติหน้าฉันใดไม่ตายด้วยโรค พิสดารอีกแล้วให้อายุยืนได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ คำพูดคำเดียวมีความหมายมากหรือท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพาจิตเลยนั่นแหละหนาคำพูดคำเดียวนั่นแหละค่ะหากถูกใจหนาที่ฝังไว้ก็จะพาให้ดวงจิตดวงวิญญาณมันสงบลงได้แด่ท่านแท้หากคำพูดคำนั้นไม่เกิดแท้ดวงวิญญาณนั้นหนอก็เฝ้ารอแล
ใช่บางทีนะ ลูกมันก็ อยากจะฟังว่า พ่อรักลูกนะแต่พ่อไม่เคยพูดเลยเว้ย บางทีพ่อมันก็อยากจะฟัง ไม่ <laughs> เคยพูดใช่ไหมนี่ บางทีพ่อมันก็อยากจะฟังพ่อจ๋าหนูรักพ่อนะลูกมันก็ไม่เคยพูดเลย
ไม่พูดไม่กล้า
ต่างคนต่างไม่พูดนี่เก็บไว้ แล้วทรมานมาก เพราะฉะนั้น ถ้า มีความเข้าใจต่อความรู้สึกกันก็ พูดให้มันสบายใจกัน เพราะคำพูดเนี่ยมันมีพลังมากมายมหาศาล คนจะฆ่ากันพูดถูกต้องคำเดียวนะยกโทษ คนรักกันอยู่ดีเนี่ยจะฆ่ากันได้เพราะคำเดียว เพราะนั้นจงใส่ใจกับคนที่อยู่ใกล้ชิดเกี่ยวข้อง อ้าวท่านเทวดางานนี้จะทำอะไรให้ฉลวยได้พ้นทุกข์บ้าง
ท่านเอ๋ยเอาบุญเลยนั่นแหละหนา50 วันให้ฉลวยแหละครับ
ครับ
ยินยอมป่ะจ๊ะ
ยินยอมครับ
ยินยอมให้ฉลวย50 วัน
จะได้หายจากโรคคานั่นแหละเอ๋ยเกิดชาติใหม่ภูมิใหม่นะท่านหนาจะได้สง่างามนั่นแหละหนอ
จะได้อายุยืนแล้วฉลวยจะไม่มีเวรมีวิบากกรรมอีกแล้วเอาอะไรบ้างฉลวย
ขอดอกไม้ใบสีท่านเอ๋ยให้พี่เลยนั่นแหละหนานำมาขอขมาต่อพระรัตนตรัยคราเรานั้นหนาจะได้ร่วมขอขมาเลย
ครับ
เธอก็เป็นตัวแทนฉลวยด้วยทั้งเธอและฉลวยร่วมกันขอขมาต่อพระรัตนตรัย
ครับผม
เข้าใจไหมเธอสอง
เข้าใจครับ
ชุดขาวหนึ่งชุดนะท่านหนา
คนอาจจะ
ดอกไม้ธูปเทียนนั่นแหละคราสังฆทานหนึ่งชุดนั่นแหละไปสารให้หน่อยท่านเอ๋ยหอยขมเลย10 โลนั่นแหละหนาเต่า2 ตัวก็ได้นั่นแหละคราแค่นี้หนาก็ได้แหละท่านเอ๋ย
โอเคได้เปล่า
ได้ครับ
ได้ แบบนี้ ฉลวยสบายใจแล้วไม่อยู่ในฐานะวิญญาณที่โศกเศร้าเสียใจระทมในจิตใจแล้วเบิกบานแล้วพี่ได้พูดแล้วน้องเข้าใจแล้ว น้องก็จะได้ไปเกิดแล้วเมื่อพี่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยใจเบาเลยนั่นแหละหนาหายโศกหายเศร้าแหละค่ะสิ่งที่อยากพูดหนาได้พูดออกไปแล้ว
สาธุ ความคิดถึงอะไรวอนนี่มันทรมานมากนะ บางคนขอให้ได้แค่เห็นหน้านะ จบนอนหลับสบายกินข้าวได้แต่ถ้าไม่เห็นหน้านะยิ่งลูกไม่เห็นแม่ไม่เห็นหน้าลูกมานานนะ ทรมานตายเลยเข้าใจเปล่าอยู่ไหนอยู่ยังไงเป็นยังไงถ้าเห็นมันเดินมาโอ้โอเคเรียบร้อย <coughs> ตามนี้
ครับ
จบ คดี คำเพียงคำเดียว
เริ่มบวชเมื่อไหร่
เรียนครับ
อะไรนะเริ่มเลยไงเริ่มเอา
เอาเริ่ม
เริ่มเลยเปล่าจ๊ะ
เริ่มวันไหนคะ
เริ่มเมื่อไหร่
ผม ไม่ได้เตรียมปัจจัยมาแต่ว่าต้องไปกดตังค์
ไม่ได้เตรียม
อีกกี่วันอีกกี่วันมา
ต้องออกไปกดตังค์แล้ว
เอาหมายถึงว่าเริ่มบวชได้เลยไหมคะ
ก็เนี่ยผมไป
ไปกดตังค์แล้วก็บวชได้เลย
ทั้งหมดเลย
ไปหาของก่อน
ไปเตรียมข้าว
เดี๋ยว
เตรียมเข้าของ
ของมาอย่างเดียว
อ๋อโอเค
ก่อน สัก 2 วัน2
อันนี้
วัน
โอเคโอเคเริ่มสตาร์ทให้ฉลวยฉลวยสบายใจได้ ไม่น่าเชื่อว่าเพลงนี้มันจะมี
เรียนคำ
พ่อคะพ่อคะพ่อ
ไปฟังเธอโอ้โหเธอเฉยมาก
ไปด้านหลัง ค่ะแม่ค่ะ